พาไปช้อปปิ้งนะคะ ช้อปปิ้ง ไป window window shopping เดินชมดอกไม้กัน วันนี้ไม่ได้ทำงานนะคะวันนี้ เดินชม จังหวัดทรอบโซก็ประมาณนี้นะคะ จังหวัด คนเข้าไปช็อปของ ใส่งานฮาโลวีนนะคะ โซประมาณนี้ เข้ามาก็เดิน วันนี้เราพากันมา ดูดอกไม้นะคะ ก่อนอื่นเราต้อง ฆ่าเชื้อด้วยน้ำยา ก่อนนะคะ ก็ให้ เข้าไปได้ค่ะ กระถางเยอะแยะนะคะ ดอกไม้หน้าหนาว winter โอ้ มาเลือกกระถางกันนะคะ ไปใส่ดอกไม้ที่บ้าน อันนี้เป็นยาย่านะคะ เพื่อนๆมา ถอยดอกไม้นะคะ โอ้แต่ดอก สวยนะคะ กระถาง สวยๆนะคะ ซื้อไปเลยค่ะ เลือกถอยเลยนะ โอ้กล้วยไม้อันนี้สวยมากนะคะ ขึ้นเป็นพวงเลยค่ะ ว้าว ขึ้นเป็นพวงเลย เท่าไหร่เนาะ สนใจกล้วยไม้นะคะ อืม
ลดได้ทุกอย่างพี่
เป็นดอกไม้สวยๆนะคะ จัดบ้าน ชอบมากนะคะ กล้วยไม้ชอบมาก กล้วยไม้ไปแต่งบ้านหมายถึง ความมั่งมีนะคะ ดาว ดาวนะคะ ข้างบนดาวไปแต่งเลย วันคริสต์มาสนะคะ อ๋อ
สีนี้สวยนะสีนั่นสวย
สีม่วง
สวยสีนั้นสวย สีดอกอัญชัน
อ่า
เปลี่ยนน่ะ
สีดาวไปแต่งงานคริสต์มาสนะ
แป๊มตีนี้เหรอ
กล้วยไม้นะคะ ป่ากล้วยไม้นะคะ สวยมาก กล้วยไม้ มรกตเขียวนะคะ ว้าว ทุกพันนะคะมรกตเขียวรุ่นใหญ่นะคะใหญ่มาก ต้นเบ้อเร่อเลยนะคะ ต้นบักใหญ่เลยนะคะ มรกตเขียว อันนี้ต้นนะ ฟอกอากาศนะคะ ต้นไม้ฟอกอากาศในบ้าน มอนสเตล่านะคะ มอนสเตล่าฟอกอากาศ เพราะว่าเราอยู่แต่ในบ้านต้องหาต้นไม้ฟอกอากาศนะคะ มอนสเตล่า ต้นใหญ่ๆนะคะ ไม้อพันธุ์รุ่นน้อยก็ได้นะคะ มาช็อปนะคะวันนี้พากันมาช็อปดอกไม้ วันนี้ว่างนะคะก็เลยพามาช็อปดอกไม้
บ้านทิพย์เดี๋ยวอีกหน่อยเราต้องเปิดสวน
เก็บตกแต่งบ้าน อู้เจอแล้วส้ม
หืม
นี่ฟอกอากาศเหมือนกันไอ้นี่
ทำอะไร
เอ่อพาราอินเดียนี่ฟอกอากาศ นี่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 เอาไหมคนละต้นไหมนี่ สวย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  ฮะ ต้นมักใหญ่เลย ไปเลี้ยงเอา
อืมก็ไปเลี้ยงหนึ่งสองหนึ่งสอง
อืม ตรงนี้ต้นหนึ่ง
หนึ่งสอง
พาราอินเดียนี่
บ้านหนูมันมีที่วางเยอะ
มันไปฟอกอากาศต้นไม้ฟอกอากาศแล้ว หลายๆอย่างแล้วนะคะเต็มรถแล้ว ต้นไม้มงคลนะคะให้ปลูก กล่องอากาศนี่ไง เฮ้ย นี่ไงที่มันออกดอกมันจะเป็นอย่างนี้แต่มันมันแพงเลยนะ มาหาไม้มงคลกันไปปลูกนะคะฟอกอากาศ ให้บ้านนะคะ ทางนี้ก็มี มีซันตาคลอสด้วยนะคะ จะคริสต์มาส time แล้วนะคะ คริสต์มาสกำลังมาเขาขายเอาซันตาคลอสออกมาตั้งขายแล้วนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาช็อปดอกไม้นะคะ ดอกไม้ดอกไม้มงคลนะคะเยอะแยะนะคะ
ที่ที่มันเลื้อยออกมา
อืมได้เยอะหรือยัง อืมได้หลายอย่างแล้วนะคะ อ่า นี่เป็นต้นกล้วยตัวนี้
หืม
ต้นกล้วยตัวนี้
ไม่ใช่ใช่ไหมหนูอยากได้ที่มันอยู่ในห้องน้ำแล้วก็ไหล
อืม
ทีละพัก
ต้นต้นนกพุ่มนะคะ พุ่มเงินพุ่มทองทางนี้นะคะ สวยงามมาก วันนี้พากันมา ชมต้นไม้ชอบต้นไม้นะคะ ตกแต่งบ้าน เพราะว่าบ้านเราอยู่ใน เมืองหน้าหนาวนี้ออกไปไหนไม่ได้ก็ต้องการออกซิเจนนะคะ มาหาซื้อต้นไม้ไปฟอกอากาศในบ้านนะคะ มีตะกร้าด้วย ก็ไปใส่ดอกไม้เยอะแยะเลย สวยงามมากนะคะ งามมากโจ ชอบแบบไหน เด็กๆยังอยู่ที่เดิมนะคะเด็กๆกำลังพากันเลือก เยอะแยะนะคะเอาเต็มรถเลยนะคะวันนี้
เทร้อยหนึ่งใช่ไหม
อืม
เก้าสิบเก้า
อ่า
สามสามต้น
อ่าเยอะแยะเลยนะคะ จะสวยนะคะ ต้นวาสนาพันธุ์ใหญ่ก็มีนะคะ ใหญ่มากใบใหญ่มาก วาสนาวาสนา ใครอยากมีวาสนาให้เอาวาสนาไปปลูกนะคะต้นวาสนา ได้เฮงๆซันตาคลอส Norway เยอะมากนะคะ ใกล้จะคริสต์มาสแล้ว อยากได้สักตัว เยอะมากนะคะของแต่งบ้านซิตซันตาคลอส ซันตาคลอสให้คริสต์มาสแล้วนะคะ กวางเขาก็สวยนะกวาง โอ้กวางเขา นี่ช้อปปิ้งกันนะคะ วันนี้พากันมาเหมา ซื้อแบบ มักย่องนะคะวันนี้ซื้อแบบมักย่อง <laughs> เขาขายมักย่องเราก็ซื้อแบบมักย่อง <laughs> พากันเดินลัดป่านะคะลัดซอย มนงตุงงังเป็นโรมาเนีย
พี่ไม่ต้องไปตัดในสองสามพันไง เนี่ยพี่ซื้ออย่างนี้ร้อยโคนก็โอเค
โรมาเนียเลยนะคะ
มันใช้ได้เหรออ๋อมันใช้ได้เหรอ อืม
พามาเด็กๆกลับบ้าน
พอมันหักพี่ก็พังทิ้ง อืม
พากันมาช้อปปิ้งนะคะ
เนี่ยติดแล้วเนาะ
พากันเดินลัดป่า
ใช่ใช่
<laughs> พนงตุงนางเลย
เนี่ยที่ที่ตัดไปไว้ที่บ้าน
Hello are you happy
Yes เย
โอเค
้ อืม
ได้เสียตังค์เลย happy ใช่ไหม
ยา
โอเคเรากลับบ้านกัน
ให้ดูสาว คนแดงเราบ้างแต่บ้าน สวนตัว
หรือของมนุงตุงนางเป็นโรมาเนียนะคะวันนี้ คนไทยซื้อแหลกนะคะวันนี้
พี่
โรมาเนีย
พี่ว่านะพี่ เดี๋ยวพี่กลับบ้านพี่กลับมาแล่มาอีกรอบพี่หนมปังพี่สองขนาดนั้นพี่ไม่ได้เลย
ซื้อทุกอย่าง
เกาหลี
ฮัลโหล
เอ้ยเกาหลีช้อปปิ้งค่ะ เนี่ยช้อปปิ้งเยอะเลยวันนี้ได้ฟรีไม่ต้อง
วันนี้เป็นโรมาเนียนะคะโรมาเนีย
ได้
พาเด็กๆมาช้อปปิ้งนะคะ
แต่หนูแต่หนูจะไม่ได้สนใจหรอก
ซื้อของมานงตรงนังเลยนะคะ
ว่าเรา ถ้าเราไม่ใช่ก็
ช้อปปิ้งช้อปปิ้งกันนะคะ
พี่ ใช่พี่พี่ดีแต่ พี่เขามีหาพี่ของพี่มาเดี๋ยวหาคนจริงใจกับเราแต่ยากเราต้องเราต้อง
เดินช้อปปิ้งกันนะคะ น้ำโซดก็ประมาณนี้นะคะ น้ำโซด
พี่ เรา
โซดก็ประมาณนี้
เราทุกข์เราสุขเลย
วันนี้ก็ ฝนตกตอนกลางคืนนะคะ ข้างบนนั่นก็เป็นภูเขานะคะ จุดชมวิวนะคะ ข้างบน ต้นไม้ก็ใบไม้ร่วงหมดแล้วนะคะเหลือแต่กลาง เห็นไหมพี่น้อง แต่กลางอันนี้เป็นธนาคารนะคะ ทางนี้ธนาคาร ใบไม้ร่วงร่วงหมดแล้วนะคะ หน้าหนาวเข้ามาแล้วหิมะลงแล้ว หิมะลงตอนเช้านะคะ ทางนี้ก็ภูเขานะคะ ทางนี้ภูเขา
นี่สบาย
ต้นไม้ก็เหลือแต่กลางแล้วค่ะ
ว้าวของเธอแล้วของเธอจะอะไรไป
แต่กลาง
จะมาบอกเราทำไมหรอก
<laughs>